สวัสดีครับ ผมทรามาลัยจันทร์เป็น Senior System Engineer จาก Computer Union ครับ ในวันที่ เก้า เดือน เก้า ที่ผ่านมา IBM ได้มีการเปิดตัวคอมพิวเตอร์เซิร์ฟเวอร์รุ่นใหม่อย่างเป็นทางการ นั่นก็คือ IBM Power สิบ ซึ่งมีการออกแบบและพัฒนาไปอีกขั้น โดยใช้เทคโนโลยีที่มีขนาดเล็กลงถึง เจ็ด นาโนเมตร ซึ่งทำให้ใช้พลังงานต่ำลง แต่มีประสิทธิภาพในการประมวลผลสูงขึ้น รองรับงานทางด้านธุรกิจได้มากขึ้น และที่สำคัญค่าใช้จ่ายน้อยลง IBM Power สิบ ยังเพิ่มความสามารถทางด้านความปลอดภัยของระบบ หรือ Cyber Resilience โดยทำการเข้ารหัสข้อมูลที่อยู่ในระดับ Memory ตลอดเวลา ซึ่งเป็นการป้องกันการโจมตีหรือการขโมยข้อมูลที่มีการรับส่งอยู่ในระดับ Memory เพราะในปัจจุบันระบบฐานข้อมูลหลักขององค์กรมีแนวโน้มที่จะพักหรือเก็บข้อมูลไว้ใน Memory มากยิ่งขึ้น เพื่อความรวดเร็วในการทำงาน ตัวอย่างเช่น SAP HANA ในด้านของความประหยัด สะดวกและรวดเร็ว IBM Power สิบ มาพร้อมกับความสามารถของ Private Cloud ซึ่งลูกค้าสามารถใช้งานได้แบบ Pay per use และยังสามารถใช้งานร่วมกับ IBM Public Cloud หรือที่เรียกว่า IBM Power Virtual Server ได้อีกด้วย ซึ่งเป็นการเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับธุรกิจขององค์กร ที่ต้องการใช้ Open Source Container Cloud Native Application บนเครื่อง IBM Power System พร้อมกับการทำงานหลักเดิม เช่น SAP Oracle เป็นต้น นอกจากนี้ IBM Power สิบ ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้สามารถใช้งานทางด้าน เอ ไอ Machine Learning Inference ได้เร็วกว่าเดิมถึง สิบ เท่า โดยใช้เทคโนโลยี Matrix Math Accelerator หรือ เอ็ม เอ็ม เอ โดยไม่จำเป็นต้องใช้ตัวประมวลผลแบบ จี พี ยู ที่มีราคาสูงและใช้พลังงานมาก โดยที่องค์กรธุรกิจสามารถที่จะรันงาน เอ ไอ Machine Learning บนเครื่อง IBM Power สิบ ให้ควบคู่ไปกับงานเดิมที่มีอยู่ โดยเป็นการนำเอา เอ ไอ ไปรันงาน ไปประมวลผลในจุดที่มีข้อมูลอยู่ โดยไม่จำเป็นต้องแยก เอ ไอ ออกมาเป็นอีกหนึ่งระบบ หรือที่เรียกว่า Bring เอ ไอ to Data สิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นยังไม่ใช่คุณสมบัติทั้งหมดของ IBM Power สิบ ถ้าหากมีความสนใจหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อที่ Computer Union ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับสาระดีๆกับทาง CU ด้วยนะคะ